สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่อักษรออนเลิร์นค่ะ อยู่กับครูโบนะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำวิเศษกันต่อ ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาไทย ป สี่ ของอักษรไปที่หน้า ห้าสิบเจ็ด ได้เลยค่ะ วันนี้ประเภทที่ ห้า ของคำวิเศษเนี่ย เราจะมาเรียนกันเรื่องคำวิเศษบอกความชี้เฉพาะแน่นอน ได้แก่คำว่า นี่ นั้น โน่น โน้น เช่น ห้องนี้ทำความสะอาดแล้ว สมุดเล่มนี้เป็นของฉัน เป็นต้น เอาล่ะค่ะ เรามาดูซิว่านอกจากนี้มีตัวอย่างอะไรอีก เช่นคำว่า สิ่งนั้นคำว่าแน่นอน ตัวอย่างเช่น พรุ่งนี้ ฉันจะไปหาคุณ แน่นอน แน่นอนตรงนี้เป็นการชี้เฉพาะเลยว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปหาคุณนะ แน่นอนเลย ต่อไปอีกหนึ่งประโยคเช่น ฉันเอง ที่ทำแก้วแตก เองในที่นี้เป็นการชี้เฉพาะแน่นอนเลยว่าเป็นใคร เป็นฉันเองนี่แหละ ที่ทำแก้ว ที่ทำแก้วแตก แน่นอน เอง พวกนี้เป็นคำวิเศษที่บอกความชี้เฉพาะแน่นอนว่าเป็นใคร เป็นฉันเองนี่แหละ เป็นการย้ำอีกรอบนึง พรุ่งนี้ฉันจะไปหาคุณแน่นอนเลย ก็เป็นคำวิเศษที่มาขยายให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในประโยคนี้ อ่ะ ไปดูอีกหนึ่งประเภทคือประเภทที่หก คำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ ได้แก่คำว่าใด ไหน อะไร อย่างไร อื่นๆ เช่น เธอจะทำอะไรก็ทำเถอะ ก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำอะไร แต่แบบเป็นภาพรวมเลย จะทำอะไรก็ทำเถอะ คนอื่นๆกลับบ้านหมดแล้ว ก็ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าต้องเป็นใคร เข้าใจไหมคะ ใครก็ได้ คนอื่นๆ หมายถึงคนอื่นที่ไม่ใช่เรา เขากลับบ้านกันหมดแล้ว ก็ไม่ได้ไปชี้เฉพาะว่าต้องเป็นใคร ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าต้องไปทำอะไร อันนี้คือคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะ ที่มาเพื่อจะขยายให้ประโยคนี้มันชัดเจนยิ่งขึ้น มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ เช่นคำว่า ทำไม เมื่อไร ตัวอย่างประโยค เหตุใด เขารีบกลับบ้าน ใดในที่นี้เป็นคำวิเศษบอกความไม่ชี้เฉพาะว่าไม่ว่าเหตุใดก็ตาม แต่พูดถึงว่าเหตุใดเขาถึงรีบกลับบ้านไม่ได้เจาะจงว่าสาเหตุนั้นน่ะมันเกิดจากอะไรไม่จำเป็นต้องไประบุว่าเขารีบกลับบ้านเพราะอะไร แต่ใดในที่นี้เป็นการพูดถึงเหตุที่มันเป็นภาพรวมว่าเหตุใดล่ะไม่ชี้ว่าเป็นเพราะเหตุอะไร แต่หมายถึงเหตุใดล่ะเขาถึงรีบกลับบ้าน อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เธอจำไม่ได้ ว่าเขาชอบทานอะไร อะไรในที่นี้ก็ไม่ได้ชี้เฉพาะประเภทของอาหาร แต่ทานอะไรก็ได้เป็นการพูดแบบภาพรวม เข้าใจไหมคะ เธอไม่จำ เธอจำไม่ได้ว่าเขาชอบทานอะไร ก็ไม่ได้ชี้ว่าต้องเป็นอาหารประเภทไหน แต่เป็นคำวิเศษที่บอกความไม่ชี้เฉพาะพูดถึงอาหารทั่วๆไป เอาละค่ะ ในประเภทถัดไปของคำวิเศษคือประเภทที่เจ็ด คำวิเศษบอกเนื้อความเป็นคำถาม ได้แก่คำว่าอะไร อย่างไร ไหน ทำไม เช่น ตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะ อะไรในที่นี้ขยายตัว ตัวอะไรล่ะที่อยู่ใต้โต๊ะ อ่าน การอ่านหนังสือในห้องสมุดควรปฏิบัติอย่างไร พวกเนี้ยต้องการคำตอบหมดเลย ตัวอะไรอยู่ใต้โต๊ะก็ต้องตอบ อะไรในที่นี้เป็นคำวิเศษที่มาขยายตัว การอ่านหนังสือในห้องสมุดควรปฏิบัติอย่างไร อย่างไรในที่นี้ก็มาขยายแบบว่าควรปฏิบัติยังไงอะเป็นการขยายซึ่งพวกนี้เป็นวิเศษบอกเนื้อความที่เป็นคำถามหมดเลย มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ ใคร อะเท่าไร ตัวอย่างประโยค คนไหน ร้อง เพลง ไหนมาขยายอะไรคะ ขยายคนว่าเป็นคนไหนล่ะ ที่เป็นคนร้องเพลง อ่ะ คุณ ชอบ รับ ประทาน อาหาร ประเภท ใด ใดในที่นี้เนี่ยก็เป็นวิเศษบอกความเป็นคำถามเหมือนกัน ว่าคุณเนี่ยชอบรับประทานอาหารประเภทใดใดก็มาขยายว่าเป็นอาหารประเภทอะไรล่ะ ที่ต้องการจะทานที่ชอบที่จะทาน ไปดูกันค่ะ ว่าเอ๊ะ พวกคำเหล่านี้เนี่ยเหมือนเราจะเจอในสรรพนามนะ วิธีการแยกล่ะ มันจะแยกยังไง มันใช้คำเดียวกัน แต่วิธีการดูจะดูอย่างไร ข้อสังเกต คำวิเศษบอกเนื้อความเป็นคำถามกับปริจฉาสรรพนาม แตกต่างกัน คือคำวิเศษบอกเนื้อความเนี่ยจะ เนื้อความเป็นคำถามเป็นคำที่ใช้ประกอบคำนาม ถ้าวิเศษบอกเนื้อความที่เป็นคำถาม เป็นการใช้ประกอบคำนามเช่น ดอกไม้อะไรหอมที่สุด อะไร อยู่หลังคำนาม ดอกไม้คือคำอะไรแน่นอน คำนาม อันนี้คือวิธีดูว่าจะเป็นวิเศษบอกเนื้อความเป็นคำถาม จะต้องมีคำนามอยู่ข้างหน้า แล้วตามด้วยวิเศษ บอก เนื้อความ เป็นคำถาม จดให้เห็นภาพรวมไปค่ะ ต่อไปส่วนปริจฉาสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนามเลย ใช้แทนคำนามนั้นไปเลย เช่น อะไร หอมที่สุด อะไรในที่นี้เนี่ยคำตอบเนี่ยก็จะต้องเป็นคำนามแบบดอกไม้หอมที่สุด เอ่อ อะไรหอมได้อีกคะ อาหารหอมที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ อะไรในที่นี้เราจะใช้แทนคำนามไปเลย เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นไหม ถ้าเป็นวิเศษ วิเศษใช้ในการขยาย เพราะฉะนั้นจะเป็นคำถามที่เป็นวิเศษได้ คำวิเศษนั้นต้องมีคำนามมาประกอบ แต่ถ้าเป็นปริจฉาสรรพนามที่ใช้แทนคำถามเนี่ยเป็นตัวที่เป็นสรรพนามแทนคำถามเนี่ย สรรพนามแทนคำถามก็จะนำคำนั้นมาใช้แทนคำนามเลย โอเคนะคะ นี่คือความแตกต่างระหว่างสองประเภทของคำสรรพนามกับคำวิเศษ ไปดูกันต่อค่ะ ประเภทที่แปด คำวิเศษบอกความปฏิเสธ ได้แก่คำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ เช่น ผมไม่ได้ทำผิด ห้องนี้ไม่ใช่ห้องของเธอ เป็นต้น ต่อไปประเภทที่เก้า คำวิเศษบอกคำขานรับ ได้แก่คำว่าคะ ค่ะ ขา ครับ จ๊ะ จ๋า เช่น คุณแม่ครับ สวัสดีค่ะ คุณครู ข้อที่สิบ คำวิเศษเชื่อมคำหรือความ ได้แก่คำว่าที่ ซึ่ง อัน เช่น เขาคิดอย่างที่เธอคิด เป็นต้น มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมของคำวิเศษบอกความปฏิเสธค่ะ เช่น รถคันนี้ ไม่ใช่ของฉัน คำวิเศษคือคำว่า ไม่ใช่ อีกหนึ่งประโยคค่ะ ฉันไม่ต้องการนั่งใกล้คุณ คำวิเศษคือคำว่า คำว่าไม่ เป็นคำวิเศษบอกความปฏิเสธนั่นเอง อ่ะ มาดู ท่านคะ ดิฉัน ขอ ลาหยุด หนึ่งวัน คำวิเศษบอกคำขานรับ คือคำอะไรคะ คะ ถูกต้อง ต่อไป คุณ คะ เชิญ ทาง นี้ ค่ะ คำวิเศษบอกคำขานรับคือคำว่า คะกับ ค่ะ ถูกต้อง ต่อไป จง ทำ อย่าง ที่ ฉัน สั่ง จงทำอย่างที่ฉันสั่ง คำวิเศษเชื่อมคำหรือความคือคำว่า คำว่าที่ถูกต้องทำแบบไหนทำแบบที่ฉัน ฉันสั่งนั่นเอง ต่อไปอีกหนึ่งประโยค เขา กิน ชนิด ที่ คนอื่น ไม่ กล้า มอง เขากินชนิดที่คนอื่นไม่กล้ามอง ในประโยคนี้คำวิเศษที่ใช้เชื่อมคำหรือความคือคำว่า คำว่าที่ กินแบบไหนเลย กินแบบที่คนอื่นไม่กล้ามองแสดงว่าภาพนี้มันน่าดูไหมคะ ไม่น่าดูอาจจะเป็นการกินที่มูมามากนั่นเอง เอาละค่ะ เรามาลองทบทวนสิ เดี๋ยวครูโบจะยกตัวอย่างคำขึ้นมา แล้วให้นักเรียนตอบซิว่าคำนั้นที่ครูโบยกขึ้นมา เป็นคำนาม คำกริยา คำสรรพนาม หรือคำวิเศษ คำแรก หมวก คำตอบค่ะ คำนาม ถูกต้อง คำที่สอง คำว่า เธอ คำตอบคือ สรรพนาม ถูกต้องค่ะ คำต่อไป คำว่า นั่ง คำว่านั่ง คำว่านั่งเป็นคำ คำกริยาถูกต้อง เอาละค่ะ อีกหนึ่งคำ คำว่า ใหญ่ คำว่าใหญ่ เป็นคำ คำวิเศษถูกต้องค่ะ เอาละค่ะเป็นไงคะเห็นภาพรวมแล้วอย่างว่าคำนามคำกริยาคำสรรพนามคำวิเศษมีวิธีการนำไปใช้ในการเรียงประโยคแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าต้องการที่จะแม่นยำในการแยกชนิดคำต่างๆเนี่ยนักเรียนจะต้องกลับไปฝึกฝนอ่านเยอะๆเขียนเยอะๆเพื่อที่จะได้ เชี่ยวชาญทางด้านชนิดคำเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะวันนี้อย่าลืมกลับไปทบทวน ในหนังสือภาษาไทยป .สี่ ของอักษรกันแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเรากลับมาเจอกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูโบฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education